สิริเมืองพร้าวคือธุรกิจเพื่อชุมชนในหมู่บ้านเล็กๆของอำเภอพร้าวที่เกิดจากความเชื่อว่ามนุษย์เกิดมาเพื่อจะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน โครงการสร้างสรรค์เพื่อชุมชนเล็กๆบนพื้นที่กว่าเจ็ดไร่ของการะเกดศรีปริญญาศิลป์นักเขียนและคอลัมนิสต์ทำนายดวงชะตาชื่อดังและอดีตบรรณาธิการนิตยสารวัยหวานเป็นนิตยสารวัยรุ่นชื่อดังรวมถึงการเป็นบรรณาธิการของสำนักพิมพ์ประพันธ์สารหนึ่งในสำนักพิมพ์เก่าที่มีส่วนสำคัญของวงการน้ำหมึกไทย ด้วยความที่พี่เกดเป็นคนชอบอ่านหนังสือมาแต่เด็กและเติบโตขึ้นมาเป็นนักเขียน จากการทำห้องสมุดให้เข้ามาใช้ได้ฟรีเมื่ออยู่ในเมืองเล็กๆจนออกมาเป็นห้องสมุดจินดามีระบบบาร์โค้ดให้ทุกคนเข้ามายืมมีระบบสมาชิกให้สมัครด้วยนะครับสิริเมืองพร้าวเป็นพื้นที่แห่งความสุขความฝันแรงบันดาลใจเพราะพี่เกดบอกว่าตัดสินใจกลับมาใช้ชีวิตที่นี่เพื่อดูแลคุณพ่อและครอบครัวครับการตกแต่งเรือนไม้โบราณปรับให้เข้ากับสไตล์วินเทจเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยให้ได้อย่างกลมกลืนที่นี่ยังเป็นทั้งร้านกาแฟร้านอาหารร้าน gift shop สายมูห้องสมุดลานศิลปะเด็กแกลเลอรี่สวนกุหลาบอินทรีย์หรือซูเปอร์มาร์เก็ตท้องถิ่นเรียกว่ากลับมาทำตามความฝันกันเลยทีเดียวครับและกลายเป็นหนึ่งความเคลื่อนไหวเล็กๆที่กำลังทำให้พร้าวเป็นอำเภอสร้างสรรค์ที่น่าสนใจสิริเมืองพร้าวตั้งอยู่ในชุมชนท่ามะเกียงความเขียวขจีของต้นไม้ที่พี่เกดตั้งใจลงไว้จำนวนมากสร้างความร่มรื่นให้แก่ร้านโดยพี่เกดเชื่อว่าความดีส่งต่อกันได้จึงพยายามรวบรวมสิ่งดีงามจากทุกอย่างมารวมไว้ที่นี่และส่งต่อให้ผู้คนรอบข้างกระทั่งหวังใจว่าจะสามารถเป็นตัวอย่างการสร้างสรรค์ชุมชนแก่พื้นที่รอบๆโดยเริ่มจากจุดเล็กๆจากที่แห่งนี้ครับ พี่เกดบอกว่าอยากให้สิริเมืองพร้าวเป็นศูนย์กลางสำหรับเป็นธุรกิจในชุมชนและตัวชุมชนเองมีส่วนร่วมกับเรา และเสน่ห์ของพร้าวคือความที่เล็ก ทั้งเงียบสงบนี่คือเสน่ห์อยากให้คนที่เข้ามาได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนที่นี่ต่างฝ่ายต่างได้เรียนรู้และเข้าใจกัน จะว่าไปแล้วการที่สิริเมืองพร้าวก่อตั้งขึ้นมาได้จนถึงที่กำลังเป็นอยู่นี้พี่เกดอยากจะขอบคุณแรงสนับสนุนจากหลายๆคนที่สำคัญในชีวิตรวมทั้งครอบครัวหากวันหยุดครั้งหน้าคุณยังไม่มีแผนจะเดินทางไปที่ไหนลองมาสัมผัสกับบรรยากาศสงบเงียบเริ่มต้นจากการมานั่งพักดื่มน้ำให้หายเหนื่อยแล้วค่อยๆเรียนรู้และเดินทางต่อไปอย่างไม่ต้องเร่งรีบและสัมผัสจังหวะของเมืองพร้าวที่เราต้องการออกแบบมาแบบนี้นะครับ